ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้คนทั่วโลกต่างเผชิญกับปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า วิกฤตนี้ได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนอย่างเป็นวงกว้าง ไม่เว้นแม้แต่ภาคการเกษตรของไทย ที่มีเกษตรกรมากกว่า หกล้านหกแสนครัวเรือน ที่ไม่สามารถนำผลผลิตออกมาจำหน่าย หลังตลาดหลายแห่งต้องปิดตัวชั่วคราว ตามมาตรการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของภาครัฐ จนเกิดความสูญเสีย ในขณะเดียวกัน ผู้บริโภคต่างหันมาให้ความสำคัญกับการซื้อขายในระบบตลาดออนไลน์เพิ่มมากขึ้น สำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรีจึงได้เร่งดำเนินการส่งเสริมตลาดสินค้าเกษตรออนไลน์ หรือเกษตรโมบาย โดยใช้ระบบส่งเสริมการเกษตร T&V System ในการขับเคลื่อน เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบันอย่างทันท่วงที ในรูปแบบศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือศพก.ด้วยการประชุมถ่ายทอดความรู้ เทรนนิ่ง ให้กับเจ้าหน้าที่ พร้อมวางแนวทางการแก้ปัญหาตามนโยบายการใช้ตลาดนำการผลิต โดยให้ศพก.เป็นต้นแบบ และขยายผลพัฒนาให้เกษตรกรเป็นผู้ประกอบการ ทั้งในเรื่องการถ่ายภาพสินค้า การขายสินค้าผ่านออนไลน์ และการทำคลิปวิดีโอ นอกจากนี้ยังได้เก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ Data Management ของศพก.หลัก และศูนย์เครือข่ายที่มีความพร้อมในเรื่องการผลิตพืชปลอดภัย ผ่านการรับรองมาตรฐาน มีสถานที่ในการรวบรวมสินค้า และความต้องการพัฒนาสินค้าเกษตร เข้าสู่ระบบตลาดออนไลน์ ตลอดจนสามารถถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกรทั่วไปได้ มีระบบการจัดการข้อมูลเกี่ยวกับการจัดการผลผลิต และเชื่อมโยงข้อมูลจากแปลงของเกษตรกรไปยังผู้บริโภค ซึ่งสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ Traceability ผ่านระบบ คิว อาร์ Code และแอปพลิเคชันเกษตรโมบาย รวมไปถึงระบบขนส่งสินค้าโลจิสติก ในการจัดส่งผลผลิตให้ถึงมือผู้บริโภค
Okay.
ด้วยความสะดวก รวดเร็ว โดยได้บูรณาการการแก้ไขปัญหาร่วมกันทั้งระดับนโยบาย และระดับการปฏิบัติงานในพื้นที่ ร่วมกับมกอช เป็นผู้จัดทำเอกสารวิชาการ องค์ความรู้ และมหาวิทยาลัย ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ในการแก้ไขปัญหา การยืดอายุ และกำจัดสิ่งปนเปื้อนในผลผลิตของเกษตรกร ปัจจุบัน ศูนย์เครือข่ายที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวอย่างและได้รับการส่งเสริม ได้แก่ศพก.อำเภอเมืองราชบุรี ตำบลห้วยไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี โดยเกษตรจังหวัดและเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร จะลงพื้นที่เยี่ยมเยียน Visiting เพื่อให้คำแนะนำในเรื่องการทำตลาดหน้าฟาร์ม และตลาดออนไลน์ ในรูปแบบสมาชิกผ่านระบบ คิว อาร์ Code หรือแอปพลิเคชันเกษตรโมบาย แก่ศพก.สำหรับงบประมาณในการขับเคลื่อนและส่งเสริม โครงการตลาดออนไลน์สินค้าเกษตร หรือเกษตรโมบาย สำนักงานเกษตรจังหวัดราชบุรี ได้รับการสนับสนุนจากงบประมาณยุทธศาสตร์พัฒนาจังหวัดราชบุรี และงบประมาณการพัฒนาศูนย์เครือข่าย ศพก.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้เป็นแหล่งสร้างสรรค์นวัตกรรม บ่มเพาะ และให้บริการ ยกระดับเกษตรกรสู่ผู้ประกอบการ และนำไปสู่ตลาดออนไลน์ สร้างรายได้ เกษตรมั่นคง ชุมชนเข้มแข็ง